สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์ครับชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันเรื่องของ SME ซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะผลักดันเศรษฐกิจไทยไปได้และหน่วยงานที่จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการช่วยเหลือดูแล SME ของไทยก็คือ SME Bank นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณสาลินีวังตาประธานกรรมการและคุณสุพจน์อาวากรรมการผู้จัดการของ SME Bank นะครับทั้งสองท่านสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตเริ่มที่พี่สาลินีก่อนว่าเอาถ้าดูในภาพรวมสิ่งที่ SME Bank ทำอยู่ณปัจจุบันนี้เราส่งเสริมสนับสนุน SME ยังไงบ้างครับพี่ครับ
ที่ผ่านมาในช่วงปี 57 นะคะตั้งแต่คสช.ให้ สาลินีเนี่ยมาช่วยดูแลธนาคารนี้ก็ทำ2เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกก็คือพยายามฟื้นฟูฐานะของธนาคารจากที่มี NPL เยอะนะคะต้องเข้าแผนฟื้นฟูแต่อีกสิ่งหนึ่งที่พยายามทำควบคู่กันไปเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเนี่ยก็คือการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งพันธกิจหลักของธนาคารนี้ก็คือ SME ที่เป็นรายย่อย
ครับ
คำว่าเป็นรายย่อยก็อยากจะเรียนว่าวงเงินไม่เกิน15ล้านบาทนะคะซึ่งในปี
ครับ
2558 เนี่ยก็คิดว่าจะทำต่อไป กะว่าอยากจะทำสัก3เรื่องใหญ่ๆนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องสินเชื่อนี่แน่นอนคุ้นกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็กะว่าอยากจะปล่อยสัก
ครับ
40,000 ล้านบาทอาจจะฟังดูเยอะถ้าเทียบกับขนาดของธนาคารนะคะแต่จริงๆแล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับธนาคาร
ครับ ครับ
SME แต่ว่าเพราะว่าสาขาของเราเนี่ยมี 95 สาขาทั่วประเทศจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมี
ครับ
SME เป็นลูกค้าเนี่ยถึงประมาณ 60,000-70,000 บัญชี
อืม
ก็เยอะพอสมควรนะคะเป็นรายเล็กๆเรื่องที่2ที่อยากจะทำเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ใหม่สักนิดนึงกับประเทศไทย
ครับ ครับ
คือเรื่องเกี่ยวกับการร่วมลงทุน นะฮะ
อืมครับ
คือนอกเหนือจากให้สินเชื่อแล้วเนี่ยธนาคารอยากจะเข้าไปร่วมลงทุนกับ SME รายที่ไม่ใหญ่นะคะแต่ว่ามีศักยภาพทำไมต้องเข้าไปร่วมลงทุนเพราะว่าSME เนี่ยกู้ไปเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดถึงแม้ว่าจะมีออเดอร์สั่งสินค้ามาแต่หลักทรัพย์มันหมดนะคะกู้อีกกู้ไม่ได้
ครับ
ถ้าเติมเข้าไปในลักษณะของเงินทุนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เขาเข้มแข็งได้ดีขึ้น
อืมครับ
นะฮะ เรื่องที่3เนี่ยนะคะก็คือเรื่องอยากจะไปพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ SME รายเล็กๆโดยเฉพาะที่อยู่ในต่างจังหวัด
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ SME เนี่ยมันมีเยอะระดับหมดแต่ว่ามีตั้งแต่บัวเหนือน้ำไปแต่นี่มาเราพูดถึงเรื่องบัวที่ปริ่มน้ำใช่จะบัวปริ่มน้ำเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยรวมถึงกิจการโอท็อปวิสาหกิจอะไรต่างๆด้วย
ครับ เราจะไปช่วยเขา ครับ
ได้เคยมีการสำรวจดูนะ เกี่ยวข้องกับประชาชนตั้ง15ล้านคน
ครับ
พวกอย่างนี้เนี่ยถ้าไปทำยังไงให้เขาทำกิจการของเขาได้ยั่งยืน
อืม
หาช่องทางจำหน่ายซึ่งจริงๆแล้วเป็นจุดอ่อนที่สุดของ SME ไทยคือผลิตได้แต่หาช่องทางจำหน่ายไม่ได้
ปัญหาเรื่องการตลาด
ใช่แล้วค่ะอันนี้ต้องเข้า
ครับ
หาพันธมิตรร่วมกับเอกชนขนาดใหญ่และหน่วยราชการด้วยกันที่จะช่วย
ครับผม
ค่ะ
นั่นเป็นโครงใหญ่ๆทีนี้ถ้าพี่โสจะอธิบายฟังเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งที่เราวางแผนจะทำเอาไว้เนี่ยถ้าย่อยลงมาให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยจะมีอะไรยังไงให้เห็นในปีนี้บ้างครับ
ก็เบื้องต้นนะก็คืออยากจะ บอกพวกเราก่อนว่า ตอนนี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของการ ทำอย่างไรและทำทุกวิถีทางแล้วก็ทำแล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดว่าได้ประมาณ80% ก็คือต้องทำให้พนักงานเนี่ยฮึกเหิมก่อน
ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าที่นี่คือเป็นสิ่งที่เป็นบ้านของเรานะต้องช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็ณวันนี้ก็ทุกคนก็มีความรู้มีความเข้าใจแล้วว่าเราต้องทำหน้าที่หนึ่งช่วยรัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนภารกิจในการ
ครับ ครับ
กระจายเม็ดเงินนะครับโดยเฉพาะให้สินเชื่อที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพลงไปนะครับอันเรื่องที่สองที่อยากจะทำเร็ววันนี้แล้วก็ได้วางแผนแล้วก็คิดไปละทำแล้วเบื้องต้นก็คือว่า
ครับ อืม
SME เนี่ยอย่างที่ท่านประธานได้เรียนไปแล้วเนาะ
ครับ
ว่าจำนวนสาขาเราน้อยเพราะนั้นเนี่ยเราไม่มีแขนขาเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยกำลังเอารายชื่อของ
อืม
เครือข่ายหรือสมาชิกหรือคู่สัญญาที่ทำ MOU กันไว้แล้วเนี่ยนะครับมาดูแล้วก็ เชิญหน่วยงานที่มีความพร้อมมาทำงานร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ
อืม
สร้างความรับรู้แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเนี่ยได้มาเข้าถึงเราได้ง่ายแล้วก็ช่วยกันพัฒนาลักษณะของโคชชิ่งเรื่องที่3ก็คืออยากจะทำงาน
ครับ
รูปแบบที่ อยากจะ rebrand
อืม
วิธีการทำของพี่ก็คือไม่ใช่ได้ rebrand อะไรให้แปลกแยกแตกต่างอะไรไปมากมายแต่ว่าณวันนี้ก็จะเชิญน้องๆผู้สื่อข่าวหรือสาธารณชนเนี่ยหรือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยมาช่วยกันคิดดีว่าทำยังไงให้1
ครับ
SME เป็นที่รู้จักมากขึ้นอันที่2พอนึกถึงสินเชื่อผู้ลงทุนผู้ลงทุนขนาดย่อมเนี่ย หรือขนาดไม่เกิน15ล้านเนี่ยคิดถึง SME ก่อนเพราะว่าพี่มั่นใจอย่างยิ่งว่าณวันนี้เงื่อนไขเราของเราเนี่ยค่อนข้างจะผ่อนปรนกว่าที่อื่นนะ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงต้นทุนในการที่จะทำสินเชื่อกับเราเนี่ยไม่แพงนะครับแล้วก็ณวันนี้ ขยายความร่วมมือนอกจากภาคีที่ทำบันทึกข้อตกลงแล้วก็ขยายภาคีความร่วมมือไปยัง ผู้ที่มีศักยภาพรายใหม่นะครับอย่างเช่นณวันนี้ก็ขยายผลเพิ่มไปยัง
ครับ
ภูมิภาคอย่างเช่นหอการค้าจังหวัดนะครับองค์กรการเงินชุมชนที่เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิสาหกิจชุมชนที่ต้อง ทำกิจกรรมหรือต้องการการลงทุนเรื่องของ Green Energy
อืมครับ
นะครับณวันนี้เราก็พยายามหาโครงการนำร่องร่วมกับภาคีเพื่อที่จะยกตัวอย่างจะทำเรื่องการปลูกไผ่พลังงาน
อืมครับ
นะครับเพื่อที่จะ รวมตัวกับชาวบ้านซึ่ง พืชธรรมดาปกติตอนนี้มันไม่รู้จะทำอะไรละราขายก็ไม่ได้แปรรูปก็ไม่ถูกไม่เป็นก็เลยจะหากลไกเอานวัตกรรมเข้ามาเชื่อมเพราะว่านั่นเป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็พยายามทำสินเชื่อเพื่อดิจิตอล
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะทำกับซีป้าให้มากขึ้นนะครับซึ่งเป็นองค์การมหาชน
ครับ คือเราจะเข้าไป rebrand ตัวเองด้วยแล้วก็จะเข้าไปใกล้กับผู้ประกอบการ SME ให้มากขึ้น
ใกล้ใกล้ใกล้
คิดถึงสินเชื่อ SME คิดถึงเราก่อน
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับ เมื่อกี้พี่สารนีพูดถึงเรื่องของปัญหาของ SME เรื่องของการตลาดผลิตมาแล้วขายไม่ได้
ใช่
SME Bank จะมีส่วนเข้าไปช่วยให้ความรู้ให้อะไรให้อย่างอื่นนอกจากสินเชื่อเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างครับ
คืออย่างนี้ค่ะผู้ประกอบการ SME เราเนี่ยเป็นรายเล็กๆเวลาจะไปติดต่อกับใครเขาเนี่ยเสียงมันก็ค่อย
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้ารวบรวมสิ่งหนึ่งพี่พยายามเห็นเขาทำกันคือรวมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นสมาคมสมาพันธ์
ครับ
แต่ว่าการที่ธนาคารเนี่ยไปช่วยเจรจาเป็นคู่เจรจาให้กับลูกค้าของเราเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้อำนาจต่อรองมันเพิ่มขึ้น
มันต้องมีคนช่วยเสียงมันถึงจะดังมากขึ้นกว่าเดิม
ถูกต้อง ลำพัง SME กระจายกันอยู่จังหวัดน่านจังหวัดยะลาเนี่ยจะไปเจอกับรายใหญ่นี้ได้ยังไงอะคะใช่ไหมฮะ
ครับครับครับพี่สุภพครับถ้าอยากจะให้พูดถึงสินเชื่อของ SME ของเราเองที่จะมีออกไปในปีนี้ที่เป็นโครงการที่น่าสนใจที่อยากจะพูดถึงเป็นพิเศษจะพูดถึงโครงการไหนดีครับ
ตอนนี้ที่อยากพูดถึงเป็นพิเศษก็คือโครงการที่เราจะคัดกรองลูกค้าร่วมกับผู้ประกอบการ
ครับ
โทษครับร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเครือข่ายของ OTOP กับวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วถ้าเกิดโครงการอย่างที่เราได้พูดคุยกันเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแบบเร่งด่วนซึ่งกำลังจะทำที่รัฐบาลได้ดำริขึ้นมาใหม่เนี่ย คิดว่าเราสามารถที่จะให้สินเชื่อแล้วก็เงื่อนไขผ่อนปรนโดยเฉพาะอย่างยิ่งณวันนี้สินเชื่อของเราเนี่ยเป็นสินเชื่อที่ไม่เอาง่ายๆอ่ะหมายความว่าเราจะให้บริการแบบ ดอกของเราอย่างนี้คือสินเชื่อลดต้นลดดอกนะตามปกติแล้วเงื่อนไขก็ไม่ได้แพงกว่าที่อื่น
ครับ อ่า
เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะรับรองว่าไม่หมกเม็ด
น่าสน อ่า
ต้องใช้คำง่าย
<laughs> สบายใจได้ต้นทุนต่ำด้วย
ขอ
ๆต้นทุนต่ำ
พี่สันติเชิญครับ
อนุญาตเพิ่มตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ได้ครับ
คือคณะขับเคลื่อนของคสช.ที่ภายใต้ท่านประธานคือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะท่านก็เรียกหน่วยราชการในสังกัดไปคุยแล้วก็บอกว่าพยายามทำยังไงคือลดความเหลื่อมล้ำและความยากจน
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
ให้เป็นรูปธรรมและมันเห็นผลน่ะเพราะพูดกันเยอะแล้วมันทำไม่ได้เรื่อง
ยังไม่เห็นผลสักที
ก็เลยมามองว่าไอ้การยากจนเนี่ยที่จะแก้เนี่ยมันมีระยะยาวอันนั้นก็ว่ากันไปแต่เอาระยะสั้นก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยธนาคาร
ครั้งนี้ต้องเห็นผลละ ครับ
SME เราก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคดีนะคะที่เราจะได้เข้าไปทำงานตรงจุดนี้
อืม
ร่วมกับหน่วยราชการอีกสัก 2-3 กระทรวง
ครับ
นะคะ มุ่งไปที่อย่างคุณสุพจน์ว่าค่ะ OTOP แล้วก็รายย่อย นะคะเขาไม่ได้ถึงกับยากจนมากแต่ว่าถ้าเราทำให้เหล่านี้เนี่ยเข้มแข็งขึ้นมา 1 การจ้างงานมันเกิดเพิ่ม 2 เขามีเงินเข้าไปซื้อวัตถุดิบซึ่งมันจะลงไปถึงรากหญ้าเลยได้
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเรียนว่าโครงการนี้จะคิดดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำ กว่าอัตราตลาด
อืม ครับ
นะฮะ
แต่ยังไม่บอกอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ขออนุญาต
<laughs>
ว่าเอาตรงนี้ตรง
เราจะได้เห็น อีกนานไหมครับพี่อีกสัก
ไม่นานไม่นานแน่นอนในไตรมาสแรกนี้แน่นอนค่ะ
ในไตรมาสแรกนี้ได้เห็นแน่นอน
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะเนื่องจากตอนนี้เศรษฐกิจเรายังไม่ฟื้นเร็วอย่างที่เราอยากจะเห็นใช่ไหมฮะโครงการใหญ่ๆลงทุนของรัฐบาลเนี่ยก็ท่านก็ทำอยู่แต่กว่าเม็ดเงินมันจะลงเนี่ยเราสงสัยว่าจะเป็นครึ่งหลังของปี
ครับ ครับ ใช้เวลาพอสมควร
ดังนั้นช่วงนี้ครึ่งแรกของปีเนี่ยต้องพยายามเอาเม็ดเงินลงไปโดยเฉพาะที่ต่างจังหวัดไปประคองให้อยู่ให้ได้ก่อนนะคะ
ใช่
ต้องทำให้เร็วที่สุด
เร็ว
ค่ะแต่เราไม่ใช่อยู่ดีเอาเงินไปแจกแล้วเงินเราหายนะไม่ใช่
ครับ เราต้องคิดถึงตัวเองด้วย
ถูก
คัดกรองโดยหน่วยงานที่อย่างโอท็อปเนี่ยท่านก็มีกรมพัฒนาชุมชนท่านดูแลอยู่ใช่
คัดกรองมากเลย
ครับ
ไหมฮะช่วยคัดกรองคุณภาพให้
พี่กำลังจะคิดประดิษฐ์ สินเชื่อพิเศษให้เป็นเฉพาะพื้นที่
อ๋อ
อย่างเช่นผลิตภัณฑ์สินเชื่อสำหรับภูเก็ตเนี่ยซึ่งมันท่องเที่ยวจัดๆเนี่ยคงจะแตกต่างกับที่เอาไปให้ที่มุกดาหารหรือ
มีลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ลักษณะเฉพาะคือเราจะทำให้มันแปลกแยกเพราะว่าคือไม่ทำเหมือนคนอื่นอะแต่ของเราต้องเงื่อนไขผ่อนปรนง่ายแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงได้อย่างดีนะเพราะมันพี่ว่าจะสร้างเสน่ห์แบบนี้ให้มันเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่คิดเองนะ
ครับ ครับ น่าสนใจน่าสนใจ ครับ
คือลูกค้าเป็นคนบอก
อ๋อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหอการค้าเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ผมอยากให้ผลิตภัณฑ์ของผม ที่อยู่จังหวัดเนี้ย มันคงจะต้องแตกต่างกับอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
นะเราคงจะไม่ทำให้แบบหวานแห
ครับ
นะลองดูซิว่า
เฉพาะเจาะจงเป็นพื้นที่ไปเลย
ใช่ใช่
วันนี้ได้ชัดเจนแล้วก็คงจะได้เห็นบทบาทของ SME Bank ไม่เกินไตรมาสแรกได้เห็นแน่นอน
แน่นอน
ครับผม
นะครับเอาละครับ
ค่ะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับย้ำว่าอีกไม่นานจะได้เห็นบทบาทใหม่ของ SME Bank ที่เข้าถึงลูกค้าแล้วก็จะมีสินเชื่อที่โดนใจ เงื่อนไข เป็นกันเองอย่างแน่นอนเดี๋ยวรอดูเพราะว่านี่จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ SME ของไทยเดินหน้าแล้วก็ผลักดันเศรษฐกิจไทยต่อไปด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าผมทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ